สวัสดีครับร้ายสาระ นะครับ สาระน้อยๆโม้เยอะๆนะครับผมก็ <laughs> เหมือนเดิมตามสไตล์คนบ้านๆนะครับ ต้องบอกว่าก่อนว่าผมไม่ใช่เซียนพระนะครับเป็นแค่ คนจับพระ <laughs> จับพระขึ้นมาโม้นะครับหรือจับพระขึ้นมาพูดคุยนี่แหละนะครับก็ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะฮะดูเป็นแค่ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะฮะเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็แล้วกัน นะครับ เพราะว่าพระนี่เยอะมากนะ <laughs> ผมก็ ศึกษาอะไรก็มันก็ไม่อยากจะ ลงลึกอะไรมาก ถ้าแบบว่าเป็นพระที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบโดยจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยได้ศึกษาแต่ก็จะมาเล่าเป็นเรื่องคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ นะครับพระพิมพ์นี้นะครับหลายท่านคงจะเห็นนะครับหลายท่านเห็นเลยล่ะนะครับแล้วก็เกิดความสงสัย นะฮะแล้วก็เกิดความสงสัยว่าเป็นพระอะไรที่ไหนกันแน่นะครับบางคน ไม่ใช่บางข้อมูลนะครับบางข้อมูลเขาก็บอกว่าเป็นพระโรงงาน นะครับบางข้อมูลว่าเป็นพระโรงงาน บางข้อมูลก็บอกว่าเป็นของ หลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะครับหรือหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาท นะครับเป็น เนื้อสีดำพิมพ์พระคงนะครับ บางข้อมูลเขาก็บอกว่า เป็นพระผงเกศา ครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับพิมพ์พระคงนะครับแล้วก็บางข้อมูลบอกว่าเป็นพระกรุนะครับเป็นพระรอดเป็นกรุของพระรอดบางไพรนะครับพระรอดบางไพร ที่จังหวัดไหนเนี่ยไม่ทราบผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่เขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระรอดบางไพรพระรอดบางไพร นะฮะโอ้ก็ <laughs> เป็นพระที่หลายข้อมูลมาก นะครับเป็นพระพิมพ์พระคงนะครับแต่ว่าไปดูพิมพ์เทียบพิมพ์ต่างๆก็ เนาะบางทีเราเขาเรียกอะไร เรา คือมันหลายข้อมูลที่ลงพระแบบพิมพ์ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับหลายทางมากเลยนะครับก็ จะสรุปยังไงดีนะครับเรานะครับ <laughs> เรานะครับเรามีความเชื่อนะครับมีความเชื่อว่าเป็นที่ไหนนะครับมีความมั่นใจขนาดไหน ที่จะเช่ามาแขวนหรือเช่ามาบูชาเนี่ยนะครับเราก็จะอย่างนั้นนะเราก็ ต้องพิจารณาเองอีกทีนะครับว่า เรามั่นใจเป็นสายไหนนะครับมั่นใจเป็นสายไหนเพราะว่า ถ้าเรา ไปพิมพ์คำว่าพระคงเนื้อผงใบลานเนี่ยนะครับพระลักษณะอย่างเงี้ยก็จะขึ้นให้เราได้ศึกษาอาจจะมีพิมพ์อย่างอื่นบ้างแต่พิมพ์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ขึ้นในทุกข้อมูลที่ผมพูดมานะครับถ้าจะไล่เรียงกันก็คือโรงงานเขาก็ทำ ลักษณะอย่างนี้เป็นพระแบบคล้ายเป็นเหมือนเป็นพระโรงงานอ่ะเหมือนพระรอดองค์สีดำๆเล็กๆเห็นไหม ที่เขาจะเล่นเป็นหลวงพ่อกวยบ้างหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ บางคนก็ว่าเป็นของชุดพระเครื่องของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าหลวงพ่อมุ้ยก็แบบก็ให้อะไรให้กรรมการวัดหรือให้ชาวบ้านไปคือชาวบ้านที่เขาเรียกอะไรงานบุญแล้วไปซื้อพระโรงงานมาให้ท่านเสกอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้รับจากมือของท่านนี่มันก็แยก ได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ยแยกไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องอาศัยว่า ที่ไปที่มาชัดเจนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งหลวงพ่อกวยเนี่ยก็ เอาพระโรงงานเนี่ยนะฮะมาเขาเรียกมาถอดพิมพ์บ้างลูกศิษย์ลูกหาเอาพระโรงงานไปให้ท่านเสกบ้างคือมันเยอะมากแล้วมันแยกไม่ได้นะครับดังนั้นก็ไปเช่าหา พิมพ์และเนื้อที่เป็นมาตรฐานก็แล้วกันนะที่เขาลงเป็นมาตรฐานมีอะไรชัดเจนยืนยันกันแล้วกันนะครับผม ถ้าเป็นพระรอด บางไพรก็เนาะอายุพระเนี่ย มันก็ไม่ได้ คือความเก่ามันก็ไม่ได้เขาเรียกนะมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นพระกรุนะผมว่าเนี่ย นะครับ อายุพระเนี่ยผมคิดว่าก็ไม่ได้ว่าต้องไปขนาดถึงพระกรุเลยนะอายุพระเนี่ยผมว่านะครับผม นี่ นะครับ ประมาณนี้ นะครับนี่เนื้อหาประมาณนี้เลยก็ไม่ได้ถึงพระกุนะ ครับก็ รอดบางไพรก็ เป็นอีกพระกุอีกชุดหนึ่งนะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แรงมากนะครับราคาก็ไม่ได้แรงมากก็เป็นพระอีกชุดหนึ่งที่คน ก็มีกลุ่มที่เขานิยมอยู่เหมือนกันนะครับส่วน พระผงเกศาครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนะฮะก็มีหลายพิมพ์นะครับมีหลายพิมพ์เนื้อก็ลักษณะอย่างนี้แหละนะฮะแต่เนื้อของท่านมัน จะดำจนออกแดงอ่ะจนออกแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมักจะมีเส้นเกศาของท่านติดอยู่ด้วย นะครับจะมีเส้นเกศาของท่านติดอยู่เรื่อยอยู่ด้วยนะครับผมก็ขนาดผมนี่ยังเข้าใจผิดนะไม่ใช่เข้าใจผิดหรอกผมยัง อย่างองค์ที่ผมแขวนเนี่ยนะฮะนี่ข้างในเนี่ย ทำคลิปไปแล้วแหละนะครับก็แบบ ถ้าเทียบกันสององค์เนี้ยองค์ที่ผมแขวนอยู่อ่ะมันจะเก่ากว่าองค์นี้นะฮะนี่ พิมพ์คมชัดลึกกว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะนะนี่ แต่องค์เนี้ยจะเก่ากว่าองค์นี้ไงแต่ว่าองค์นี้มันไม่ผมว่ามันไม่น่าจะถึงพระกรุนะครับถ้าเป็นรอดบางไพรแล้วก็ถ้าจะเป็นของครูบาเจ้า ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่ามันเป็นยุคปลายเป็นยุคปลายของท่านนะครับเป็นยุคปลายของท่านเขาว่ากันอย่างนั้นนะ มันจะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายการสร้างพระเครื่องแต่ละเกจิคณาจารย์เนี่ยนะฮะก็จะมียุคต้นยุคกลางยุคปลายปลายก็คือต้นก็คือต้นแบบ พรรษาหรือต้นตอนออกรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยุคกลางแล้วยุคปลายนะเขาว่าเป็นยุคปลายก็เลยเนื้อพระก็เลยดูอ่อนๆหน่อยเขาว่าอย่างนั้นแต่พิมพ์นี้ก็มีเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าเราไปเสิร์ชดู พิมพ์คำว่าพระผงเกศาของหลวงครูบาเจ้าศรีวิชัยพิมพ์พระคงเนี่ยก็จะขึ้นเป็นแบบนี้แหละองค์แบบนี้แหละ นะครับเขาก็เล่นหาเป็นอย่างนั้นนะครับนี่เห็นไหมฮะ นะครับ แล้วก็เจอค่อนข้างที่จะเยอะนะผมว่ามันเจอเยอะ ไม่ใช่เจอเยอะจนเยอะเกินไปนะแบบมีก็เจอแบบ หลายๆครั้งอยู่คล้ายๆว่าจะเป็นพระโรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับคล้ายๆว่าจะเป็นพระโรงงานด้วย นะครับแต่เขาก็ลงเป็นตามข้อมูลที่ผม ได้ว่าไว้กล่าวไว้ข้างต้นนั่นแหละนะครับว่า คนเขาก็เล่นเป็นอยู่ 3-4 ทางกัน นะครับ นะครับแต่ว่าเป็นหลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบก็พิมพ์ก็อาจจะคล้าย <laughs> แต่ว่าหลวงพ่อพิงค์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแล้วพระสไตล์พระคงเนี่ย นะฮะพระเป็นแบบพิมพ์พระคงเนี่ยก็สร้างกันหลายเกจิคณาจารย์เหมือนกันหรืออาจจะเป็นเกจิคณาจารย์ท่านอื่นสร้างด้วย ก็ยังหาข้อมูลแบบว่ายังชี้ชัดไม่ได้แต่ว่า เอาแบบที่คนลงข้อมูลเยอะที่สุดนะครับเอาแบบคนที่ลงข้อมูลเยอะที่สุดเนี่ยเขาเล่นเป็นนะฮะเขาเล่นเป็น พระผงเกศานะครับพระผงเกศาของ ครูบาเจ้าศรีวิชัย นะครับนี่เขาก็จะลงถ้าเรา ไปค้นในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเขาจะลงเป็นพระผงเกศาของครูบาเจ้าศรีวิชัยแต่เป็นยุคปลายนะครับราคาก็ ไม่ได้แพงนะครับถ้าพิมพ์เนี้ยแบบเนี้ยราคาหลักร้อยนะครับไม่เกิน300นะครับ200-300ไม่เกินเนี้ยในเว็บนะครับแต่ว่าเดินสนามทั่วไปเนี่ย นะเจอเดินสนามทั่วไปเจอถ้าแบบเจอในกองหรือเจอในแผงแบบไม่ได้หน้าพระไม่ได้แข็งมากก็เจอกันอยู่ที่องค์ละ50 บาท องค์ละ100ไม่เกิน100นึงนะ40-50 บาท3องค์100อะไรเงี้ยยัง เจอได้อยู่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเนี่ย พิมพ์พระหรือการลงข้อมูลแบบมันหลายทางด้วยแล้วก็ไม่ค่อยชัดเจนด้วยในความเป็นไปเป็นมาคนก็เลยลังเลแล้วก็ไม่ได้เช่าหากัน เป็นราคาแพงนะครับส่วนพุทธคุณก็ไม่ทราบเหมือนกันเลยแต่ถ้าเป็นของแท้เนี่ยพุทธคุณเนี่ยโอเคเลยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นของแท้ตามเกจิคณาจารย์ที่ข้อมูลเขาได้อ้างอิงเนี่ยโอ้แน่นอนแหละอย่างหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่อย่างเงี้ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะมหาอุด นะมหาอุดมหาอำนาจออกไปทางคุ้มครองนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อกวยก็ครบเครื่องนะครับครบเครื่องเลยนะครับครอบจักรวาลนะครับถ้าเป็น พระรอดบางไพก็เป็นพระเก่าโบราณก็ต้องครอบจักรวาลเหมือนกันนะครับถ้าเป็นครูบาเจ้าศรีวิชัยก็นั่นแหละฮะ ก็ เรียกว่าครบเครื่องเหมือนกันนะฮะหนุนดวงหนุนดวงชะตานะครับนำพาจะชีวิตได้เจริญก้าวหน้าถ้าเป็นพระเครื่องของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเพราะว่าสายครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย ที่เห็นตามลูกศิษย์นะที่เขาที่ลูกศิษย์สายของท่านสร้างพระก็จะเป็นออกแนวแบบหนุนดวงอ่ะสืบดวงชะตาต่อดวงชะตาจะเก่งทางด้านเนี้ยเก่งทางด้านสืบดวงชะตาต่อดวงชะตา หนุนดวงชะตาอะไรประมาณนั้นอ่ะตามที่ผมไปดูนะแต่ก็บูได้เหมือนกันบูได้ก็มันแต่เป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งที่เรียกว่าที่โดดเด่นอีกวิชาหนึ่งของสายเหนือก็นั่นแหละฮะต่อชะตา หนุนดวงอะไรประมาณนั้นอ่ะนะฮะก็เห็นนะไอ้ตามลูกศิษย์ท่านที่ หลายๆสายหลายๆหลายๆท่านที่เป็นลูกศิษย์สายเรียกสายครูบาศรีวิชัยนะฮะนะครับผมก็ประมาณนั้นเนาะถ้ามั่นใจก็แขวน <laughs> ไม่มั่นใจก็เก็บไว้ดูเล่นนะครับหรือไม่เช่าก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ เห็น แล้วก็สงสัยผมก็พยายามหาข้อมูลที่แรกก็นึกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยแหละแต่หลวงพ่อกวยก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับหลวงพ่อกวยก็พิมพ์คล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่พิมพ์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับพิมพ์ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่เขาก็บางข้อมูลเขาก็ตีเป็นหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะครับผม นะครับเนื้ออย่างนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ตีเป็นของ ครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับส่วนผมก็ <laughs> ไม่แน่ใจผมก็เลยไม่แขวนนะครับผมก็ไม่แน่ใจแต่นำมาเขาเรียกว่านำติดมือมาด้วยเพื่อมาทำคลิปนะฮะเล่าเรื่องเรียกเล่าให้ฟังนะครับพอได้เป็นกระแส พอได้เป็นฉุกคิดเป็นข้อมูลร่วมพิจารณากันไปเนาะนะครับอันไหนเราสบายใจก็เช่าที่จริงผมก็ เขาเรียกอะไรก็ไม่ได้ว่าต้องรู้จักอะไรมากมายอย่างองค์นี้ผมก็ไม่รู้จักว่าที่ไหนนะนี่ ไม่รู้จักว่าเป็นที่ไหนแต่ว่าเก่านะครับเก่ามากแล้วก็เนื้อลักษณะอย่างนี้แหละเป็นเนื้อผงใบลานดำๆอย่างนี้แหละแต่ว่ามันเก่ากว่านี้แค่นั้นเองเก่านะฮะเก่ามากแล้วก็พิมพ์เนี่ยเห็นไหม สังเกต ใบโพไหมผมไม่ได้ว่าเป็นใบโพนะผมว่าเป็นเศียรนาคนะเพราะว่ามี7เศียร นะครับนี่ แต่จะกลมแล้วก็แบบลึกมากเลยแล้วก็พวกซอกแขน พวกซอกแขนพวก ซอกพิมพ์อย่างเงี้ยพิมพ์อันเนี้ยจะกดลึกมากเลยนะครับกดลึกมากเนี่ยอันเนี้ยมันยังตื้นนะอันเนี้ยตื้นอันเนี้ยจะกดลึก นะฮะอันนี้บางทีผมก็ไม่ได้มีความมั่นใจว่าจะเป็นที่ไหนแต่ว่าเราดูแล้วเก่าแล้วแท้ผมก็แขวนนะครับ ดูเก่าดูแท้แล้วก็แขวนเป็นองค์ที่แขวนประจำนะครับแขวนบ่อยด้วยนะครับองค์เนี้ยนะฮะ ด้านหลังด้านหลังดำๆนี่ไม่ใช่นะด้านหลังดำๆเป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดดอกเล็กๆนะครับเล็กๆเท่ากับปลายปากกานี่ เล็ก เป็นตะกรุดเล็กๆอ่ะ เล็กๆเนี่ย เล็กๆเท่ากับไส้ปากกาเนี่ยเท่ากับไส้ปากกานะเป็นตะกรุดเล็กๆนะครับนี่เท่ากับไส้ปากกานี่แหละเล็กๆประมาณนั้นแหละเอาตะกรุดใส่เข้าไปด้วยเพราะว่าองค์เล็กตะกรุดเล็กมากก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะผมไม่อยากจะแบบ แยกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลัวหายไงก็เลยใส่ไว้กับพระนี่แหละแขวนทีเดียวเลยไม่อยากแขวนเป็นพวงแขวนเดี่ยวอย่างเงี้ย นะฮะนี่แต่ก่อนเป็นพวงอยู่นะฮะตอนนี้เอาออกแล้วแขวนองค์เดียว <laughs> องค์เดียวเที่ยวทั่วไทย นะฮะเพราะเราแบบว่าไม่รู้จักหรอกพระว่าที่ไหนสร้างแต่ว่ามั่นใจว่าเป็นพระแท้แล้วก็ชอบก็แขวนแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนั้นแหละ นะครับเราก็เอาที่เราสบายใจ เนาะเอาที่เราสบายใจชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองความสงสัยผมก็หาข้อมูลได้ประมาณนี้นะใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผม นะครับจะเก็บไว้ดูเล่นก็ได้นะครับไม่เช่าก็ได้หรือพอได้ดูคลิปไปเพลินๆเล่นๆดูไปเนาะ นะครับผมเชื่อว่าใครหลายคนก็คงจะเคยเจอพระพิมพ์นี้นะครับใครหลายคนก็คงจะเคยเจอแล้วอาจคนที่เป็นนักเช่าพระก็อาจจะแบบไปเหมาพระเหมาอะไรมาก็อาจจะมีติดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เนาะเอาก็ โอเคนะครับผมสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปเนาะอันนี้ก็เป็นพระที่เขาเรียกนะก้ำกึ่ง <laughs> เขาเรียกเป็นพระก้ำกึ่งพระ ไม่แน่ใจพระก้ำกึ่งพระไม่แน่ใจพระวัดใจพระยึกยึกยักยักดูยากแต่ว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายดูยึกยักยึกยัก <laughs> นะฮะพระอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยขายง่ายนะถ้าเป็นพิมพ์อื่นพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นแบบอะไรแบบที่แบบดู ยึกยักยึกยักนี่มักจะขายง่ายนะว่าคนซื้อไปด้วยความสงสัยไง <laughs> อะไรที่แบบว่าเป็นหลักเป็นอะไรดูแล้วคนเขาดูเป็นหมดไงดูเป็นหมดนะ อย่างเงี้ยดูแท้นะฮะแต่ราคาไม่หลุดเอาไม่เอาราคาตึงก็ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยอยากได้แบบ หลุดคนไม่รู้แต่บางทีมันเป็นพระหลักไปแล้วอ่ะคนเขารู้แล้วคนส่วนมากเขารู้ราคากันหมดแล้วไงอันเนี้ยอย่างเงี้ยชัดเจน แบบแท้จ๋าอย่างเงี้ยก็ออกยากเหมือนกันนะทุกวันเนี้ย <laughs> คนส่วนมากก็หาพระไปขายต่อกัน นะราคาตึงมากก็พวกก็ไปไม่ไหวก็เจรจากันไม่ได้เขาเรียกไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยได้หมุนอ่ะมันไม่เหมือนพวกพระก้ำกึ่งอ่ะ จะดูเก่าแหล่ไม่เก่าแหล่ดูยึกยึกยักยักอย่างเงี้ย <laughs> แปลกๆอะไรอย่างเงี้ยคนเช่าซื้อไปองค์ละ 200-300 ซื้อไปด้วยความสงสัยกะฟุกพูดง่ายๆกะฟุกคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อนั้นน่าจะเป็นอาจารย์นี้น่าจะเป็นกุนั้นกุนี้ซื้อเอาวะวัดใจ 200-300 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกเนี้ยพระประเภทอย่างเงี้ยนะจะไปได้เร็วนะครับสมเด็จด้วยอะไรด้วย นะครับที่เป็นแบบประเภทที่ ดูหาที่ไปที่มายากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นวัดใจเอาเผื่อเจอแบบว่า ตามที่เขาคิดว่าเป็นพระลงพระหลักอะไรอย่างเงี้ยก็ จะได้เรียกว่าได้แบบท่วมๆหน่อย <laughs> แต่ตอนนี้ก็ ท่วมอยู่หนี้ท่วม <laughs> หนี้ท่วม ไปเจออะไรนะไปเจอไอ้ คลิปของเซียนของเซียนเขาทำคลิปลงแล้วเขาบอกว่า อะไรนะ คนสร้างได้ใส่ทองคนจองใส่สายล่ม <laughs> เขาบอกว่า คนสร้าง ได้ใส่ทอง คนสร้างได้ใส่ทองคนจองเนี่ยใส่สายล่ม <laughs> สายล่มแบบเนี้ยนะฮะคนสร้างได้ใส่ทองคนจอง ได้ใส่สายล่มนะครับบอกแล้วก็ไปว่าสั่นนะฮะก็ไปดูก็แกก็ทำคลิปดีอยู่ก็ลองไปติดตามแกดูนะครับผมแกก็มีมุมมองในเรื่องของเซียนพระ ไม่ใช่ว่าแกแบบเป็นเซียนพระนะไม่ใช่ว่าจะเป็นมุมมองเฉพาะเซียนพระเป็นเรื่องราว การเล่า เรียกเล่าเรื่องเกี่ยวกับ คนในวงการพระทั้งด้านมืดด้านเทาด้านขาวนะครับ เป็นหลายๆอย่างพวกเหลี่ยมบวบเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมบวบเหลี่ยมเพชรเหลี่ยมสารพัดเล่ห์เหลี่ยมในวงการอย่างเงี้ยเขาก็ทำคลิปทำอะไรให้เราดูเพลินๆเนาะก็ลองไปดูนิดๆหน่อยๆเนาะพอได้ เป็นเขาเรียกนะเป็นประสบการณ์หรือเป็นความรู้ติดตัวเราไปเวลาเราไปเจอไปปะทะในแผงในจอมยุทธโต๊ะแดง <laughs> จะได้ทันเกมทันอะไรกันเนาะโอเคนะครับผมนะครับเจอถ้าชอบไปลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ